สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่ๆที่น่ารักทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง CAT P Channel ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ช่องเขาขาด กาญจนบุรี ช่องเขาขาดหรือบางคนมักจะเรียกกันว่า ทางรถไฟสายมรณะ ที่นั่นไม่ต่างจากนรกบนดิน เหตุเพราะว่าในช่วงที่ก่อสร้างเส้นทางรถไฟนี้ ได้มีชาวต่างชาติได้หายลงไปจากการทำก่อสร้าง เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่สงครามอยู่ด้วย ในปัจจุบันนั้นได้มีพิพิธภัณฑ์ ที่ตั้งของชาวไทยและชาวต่างชาติ สามารถเข้ามาเพื่อแสดงความไว้อาลัยให้กับผู้ที่จากไปในสถานที่แห่งนี้ ส่วนเรื่องราวสยองขวัญนั้น ก็มีผู้คนไม่มากนัก ที่จะพบเจอดวงวิญญาณ หรือเรื่องแปลกๆ แต่ก็ยังต้องมีคนที่ได้เจอเรื่องราวสยองขวัญที่เกิดขึ้นในที่แห่งนี้ ที่จะทำให้พวกเขาได้จำไปตลอดชีวิต เพราะเคยมีชาวบ้านที่มีจิตใจเมตตา พวกเขาได้รวมตัวกันมาที่ช่องเขาขาดนี้ เพื่อจะตั้งใจทำบุญ อุทิศส่วนกุศล ให้กับเหล่าบรรดาเชลยศึก ที่เสียชีวิตไปในช่วงเวลาที่เขาทำงานก่อสร้าง ได้นิมนต์พระเข้ามาสามรูป และจัดตั้งอาหาร เครื่องเซ่นมาเรียบร้อย ในด้านของพระ ท่านก็ได้สวดมนต์ทำพิธีกันไป หลังจากที่พวกเขาทำพิธีทุกอย่างจบลง ชาวบ้านจึงนำพระท่านกลับไปส่งที่วัด หลังจากที่พระท่านลงจากรถ พระรูปหนึ่งก็ได้บอกชาวบ้านว่า โยม ในช่วงเวลาที่พระท่านกำลังสวดมนต์ทำพิธีอยู่ ท่านได้เห็นดวงวิญญาณของเหล่าเชลยศึก ยืนเต็มไปหมดเลย ในช่องเขาขาดแห่งนี้ บางตนก็ล้อมกันกินเครื่องเซ่น ที่เตรียมกันไว้อย่างหิวโหย ซึ่งลักษณะของพวกเขา แต่ละคนนั้นดูน่าสงสาร และเสื้อผ้าขาดหลุดลุ่ย ดังนั้นทำให้พวกชาวบ้านได้รับรู้ว่าคงไม่มีใครมาทำบุญให้พวกเขาเท่าไหร่นัก และมีอีกเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นกับหญิงสาวและเพื่อนของเธอ เธอทั้งสองนั้นตั้งใจจะไปช่องเขาขาด เพื่อไปเที่ยวและไปถ่ายภาพกันอย่างสนุกสนาน โดยไม่คิดอะไรมาก่อน ทั้งสองไม่ได้ศึกษาเส้นทางว่าที่แห่งนี้มีประวัติอะไรมาและเคยเกิดขึ้นเรื่องราวอะไรหรือเปล่า สิ่งที่พวกเธอคิดก็แค่ว่าวิวทิวทัศน์ที่นี่คงสวยสำหรับนักถ่ายรูปเพื่อไปดูบรรยากาศ และหลังจากที่เดินทางไปถึง ทั้งสองก็ไม่ได้เข้าไปในพิพิธภัณฑ์ และมุ่งหน้าเพื่อที่จะไปจุดมุ่งหมายของเธอ ซึ่งพวกเธอต้องเดินทางไปช่องเขาขาด ช่องเขาขาดจะมีทั้งทางเก่าและทางใหม่ ซึ่งทางใหม่นั้นได้สร้างขึ้นเพื่อให้เดินทางไปถึงจุดมุ่งหมายได้อย่างง่ายขึ้น แต่พวกเธอนั้นกลับเลือกเส้นทางที่เป็นเส้นทางเก่า ในระหว่างที่พวกเธอเดินกันอยู่พวกเธอได้สังเกตว่าบนเส้นทางเก่านี้มีเพียงพวกเธอเท่านั้นที่ใช้เส้นทางเหล่านี้ ระหว่างทางทำให้พวกเธอรู้สึกใจหาย รู้สึกหายใจไม่ออก และรู้สึกแปลกๆ พวกเธอจึงตัดสินใจกลับเดินทางไปทางใหม่ น่าจะดีกว่า ตอนที่เธอกำลังเดินทางไปนั้น เธอได้เห็นนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งเดินสวนมาพอดี พอพวกเธอไปถึงจุดช่องเขาขาด ก็มีเพียงแต่พวกเธอ พวกเธอเลยสังเกตว่าของที่เห็นเหมือนจะมีคนเอาของมาไหว้ ของเซ่นไหว้เต็มไปหมด ซึ่งนั่นทำให้พวกเธอขนลุก แต่พวกเธอก็ยังคงถ่ายรูปเก็บบรรยากาศ ในระหว่างถ่ายรูปนั้น เธอได้เงยหน้าขึ้นไปดูข้างบน เธอเห็นเงาดำๆชะโงกดูเธอเต็มไปหมด นั่นก็ทำให้เธอตกใจและคิดว่าตัวเองตาฝาด แต่เธอก็ไม่กลับไปมองจุดนั้นอีกเลย หลังจากนั้นเธอก็ได้สังเกตหน้าของเพื่อนเธอ ซึ่งตอนหน้านั้นเพื่อนของเธอก็ดูหน้าเปลี่ยนไปด้วย และพวกเธอจึงตัดสินใจเดินกลับกันเลยนะตอนนั้น เมื่อมาถึงรถ เธอก็ได้ถามเพื่อนเธอว่าเป็นอะไรหรือเปล่า เพื่อนเธอก็ตอบว่าตอนที่เธอกำลังถ่ายรูปเก็บบรรยากาศบริเวณนั้น เธอได้ถ่ายขึ้นไปข้างบน เธอก็ได้เห็นเงาผู้ชายร่างใหญ่มองลงมา ซึ่งทำให้เธอตกใจเป็นอย่างมาก และระหว่างทางที่กลับไปนั้น เธอได้รู้สึกว่ามีคนมองมาตลอดเวลา นั่นจะเป็นครั้งสุดท้ายที่พวกเธอจะไปช่องเขาขาดแห่งนี้ เรื่องลี้ลับ สิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติ มักมีอยู่จริงหรือไม่ ไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้ ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ คอยสนับสนุน นอกจากผู้ที่มีประสบการณ์เจอกับตัวเองถึงจะเชื่อ คนที่ไม่เชื่อก็ไม่เจอ ก็ไม่มีทางเชื่อ ก็ไม่แปลก สถานที่ลึกลับที่ต้องสาปมีเรื่องราวอาถรรพ์อยู่มากมาย ถ้ำก็กลายเป็นสถานที่ลึกลับ วันนี้เราจะมาเปิดตำนาน ถ้ำลั่นทม เขื่อนศรีนครินทร์ จังหวัดกาญจนบุรี ก่อนที่จะมาเป็นเขื่อนศรีนครินทร์ หมู่บ้านเจ้าเนน ตำบลท่ากระดาน อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี ภายในหมู่บ้านที่มีอยู่ ห้าพัน ครัวเรือน มีบ้านเรือน ทั้งนี้รวมไปถึงวัดและถ้ำลั่นทม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านนับถือ พื้นที่นี้มักจะทำเขื่อน เพราะบริเวณรอบภูเขาสองลูกขนานอยู่ ทางการจึงตัดสินใจทำเขื่อน หมู่บ้านทั้งหมดและวัดต้องย้ายขึ้นไปจากที่นี่ทันที เขื่อนศรีนครินทร์เป็นเขื่อนที่แปดของการไฟฟ้า เขื่อนนี้มีความสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตร เป็นเขื่อนที่เก็บน้ำได้มากที่สุดของประเทศ เขื่อนนี้จัดสร้างขึ้นเพื่อจุดประสงค์หลายอย่าง ส่งเสริมระบบน้ำ ชลประทาน เพื่อผลิตไฟฟ้า และเพื่อบรรเทาอุทกภัย คอยดันน้ำเค็มไม่ให้เข้าแม่น้ำในช่วงหน้าแล้ง และเป็นแหล่งน้ำจืด ส่งเสริมการประมง และยังเป็นสถานที่ที่ให้ความหลอนจนน่าขนลุกอีกด้วย ว่ากันด้วยเรื่องอาถรรพ์ ถ้ำลั่นทม เขื่อนศรีนครินทร์ มักจะเกิดเหตุที่มีคนจมน้ำเป็นจำนวนมาก คนส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวที่มาล่องแพภายในอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ เป็นชาวบ้านส่วนน้อย ทีมนักประดาน้ำได้เปิดเผยเอาไว้ว่า บริเวณที่มีมักผู้คนพบสูญหาย จะเป็นจุดที่ไม่ไกลจากแพ พวกเขาต้องดำน้ำลงไปถึง สี่สิบห้า เมตร นักประดาน้ำได้พบกับถ้ำโบราณที่อยู่ใต้น้ำ และพบร่างของผู้สูญหาย ได้นอนลักษณะหน้าคว่ำอยู่กับก้อนหินที่อยู่ข้างๆ คาดว่าก้อนหินจะทับขาจึงทำให้ไม่ลอยขึ้นไป บนพื้นน้ำที่ควรจะเป็น นักประดาน้ำพยายามนำร่างขึ้น แต่ก็ไม่สำเร็จ เพราะอากาศในถังออกซิเจนกำลังจะหมด จึงยอมที่จะทิ้งร่างลงไป ในระหว่างที่นักประดาน้ำก้มหน้า เขาก็ต้องประหลาดใจกับสิ่งที่ได้เห็น เขาเห็นร่างของชายชราคนหนึ่ง ซึ่งมีลักษณะสวมเสื้อใส่สีขาว ผมยาวที่กำลังมองขึ้นมาที่เขา ด้วยลักษณะที่สายตาเรียบเฉย นักประดาน้ำคิดว่าตัวเองอาจจะหลอนจากอากาศในถังออกซิเจนที่กำลังจะหมด อาจจะมองเป็นภาพเงา แต่พอนักประดาน้ำกำลังขึ้นไปเหนือน้ำขึ้นเรื่อยๆ เขาได้มองลงไปดูอีกรอบ แต่เขาก็ยังพบกับชายชราคนนั้นที่ยังคงจ้องมองเขาจากใต้ผืนน้ำ นักประดาน้ำคนนั้นจึงนำเรื่องราวมาเล่าให้เพื่อนฟัง ทีมงานจึงได้ทำการพิสูจน์และทิ้งทุ่นที่จุดเดิม เพื่อให้ทีมนักประดาน้ำนำกล้องลงไปบันทึกภาพใต้น้ำอีกครั้ง แต่กลับพบว่าไม่พบเจออะไรในใต้น้ำ มีเรื่องเล่าจากชาวบ้านที่เคยอาศัยอยู่บริเวณนี้มาก่อน เรื่องราวมีอยู่ว่า มีหญิงชายคู่หนึ่งที่โดนพ่อแม่กีดกัน ไม่ให้คบหาและแต่งงานกัน พวกเขาจึงตกลง พากันหนีไปอยู่ในถ้ำลั่นทมแห่งนั้น แต่สุดท้ายแล้วในตัวผู้ชายได้กลับทรยศผู้หญิง ได้หนีไปพบรักใหม่และมีแฟนใหม่ ฝ่ายหญิงทราบข้อมูลทั้งหมด แต่เธอก็รอเขากลับมาจนวินาทีสุดท้าย เธอทนต่อความเจ็บปวดหัวใจนี้ไม่ไหว เธอได้ตัดสินใจอำลาโลกนี้ไปอย่างไม่มีวันกลับ เมื่อมีความเคารพไม่ลบหลู่ก็จะปลอดภัย ถ้าไม่เช่นนั้น หนึ่งในผู้ท่องเที่ยวมักจะมีคนที่เกเรแฝงตัวอยู่เสมอ ทำเสียงดัง ลบหลู่ หรือพูดจาท้าทาย สิ่งที่มองไม่เห็น ไม่ทำตามกฎกติกาที่ตั้งไว้ มักจะเจอสิ่งที่ไม่คาดฝันแก่ผู้นั้น จึงต้องมีเหตุจมน้ำหาย หรือบางรายเจอบ้าง ไม่เจอบ้างนั่นเอง
ขอบคุณที่ติดตามและรับชม เพื่อนๆ พี่ๆ ที่น่ารักทุกท่าน ชอบกดไลค์ กด Subscribe ติดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ